จงหาค่า ไอ ซี ที่ตู้ เอ็ม ดี บี และ ไอ ซี ที่ตู้ พี พี หนึ่ง ไปที่โปรแกรม คลิกที่ Short Circuit เลือกระบบเป็น ยี่สิบสอง เค วี เลือกแหล่งจ่ายเป็น ห้าร้อย เมกะโวลต์แอมป์ คลิกที่หน่วย เค วี เอ เลือกหม้อแปลงขนาด หนึ่งพัน เค วี เอ จากนั้นก็ให้เราไปเลือกค่า ไอ ซี โดยการคลิกที่หน่วยตรงนี้ เลือกค่ามากกว่าค่าที่คำนวณได้หรือใกล้เคียง ก็จะได้ค่า ไอ ซี ขนาด สามสิบ เค เอ ต่อไปไปหาค่ากระแสลัดวงจรที่ตู้ พี พี หนึ่ง จากตู้ เอ็ม ดี บี ไปยังตู้โหลดต่างๆ กระแสลัดวงจรก็จะลดความรุนแรงลง เนื่องจากตู้โหลดย่อยอยู่ห่างหม้อแปลงมากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นในข้อนี้เราก็จะเอาขนาดสายป้อนมาคำนวณด้วย โดยเลือกประเภทสายตรงนี้เป็นสาย พี วี ซี เนื่องจากโจทย์ใช้สาย เอ็น วาย วาย นั่นเอง คลิกตรงนี้ เลือกขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ สแควร์มิล สายควบเป็นหนึ่งควบ กรอกระยะทางลงไป เป็น หกสิบสาม เมตร เลือกการติดตั้งสาย ในข้อนี้เราเดินสายในรางเคเบิล ก็ให้เลือกแบบ Raceway ค่ะ เสร็จแล้วคลิกโอเค คลิกที่หน่วย เลือกค่าที่มากกว่าหรือใกล้เคียง ก็จะได้ สิบห้า เค เอ จบข่าว